สงกรานต์นี้นะคะ จะมีลาภลอยอะไรมาหาเราบ้างไหมนะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ สงกรานต์กันแล้วนะคะ มีความสุขทุกท่านเนาะ อ่า มาดูกันนะ อืม ไพ่มาก็นะคะ โอเค ได้อยู่ นี่ก็ดีด โอ้โห ดีดมาสองใบ ก็ดูมาสองใบเลยจ้า รออะไรนะคะ ลาภลอยมาไหม ไม่มีนะคะ ปีนี้เราเน้นกิฟต์นะคะ เราให้เป็นหลักนะคะ ก็อะไรที่ยังดึงดึงอื่นๆ เราก็ทิ้งไปก่อนนะคะ ยังไงเราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ มันก็จะติดอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงคนเรามีความรู้ติดตัวนะคะ โชคลาภเราไม่ต้องไปหวังอะไรเยอะนะคะ เราใช้ความรู้เรานะคะ ทำงานนะ ใช้ความสามารถเราทำงานมันก็มีลาภมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงปีใหม่นี้ลองเน้นทำบุญดูนะคะ ทำบุญลองให้ดูนะคะ ในหนึ่งปีนะคะ เราลองให้สักครั้งหนึ่งอาจจะให้ใหญ่ๆ อาจจะเป็นการทำบุญบวชพระบวชเณรนะคะ ก็อาจจะดีขึ้นนะคะ เพราะยังไงเนี่ย โอ้โห มันก็ยัง เอ่อ ด้วยปัญหาด้วยโชคลาภอะไรก็ยังมีเดือดเดือดอยู่บ้างนะคะ ก็ยังไม่ได้แบบ คือมันเขาเรียกมันมีความสะพัดสูงมากนะคะ ยังไงก็ ยังไงก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายกันหน่อยนะคะ โชคลาภอาจจะยังไม่ได้มีให้เห็นมากนักในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นปีใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราเน้นทำบุญไปก่อนก็ได้นะคะ ไงก็ขอให้คนกองนี้โชคดีนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ